สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มารีวิวรถ10ล้อคันที่4นะครับเป็นนิสสันยูดีนะครับผม เป็นรถ10ล้อเพลาเดียวนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมคันนี้ มีคอกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันครับผม คือคันนี้เราได้ยกมาจากที่จังหวัดระยองนะครับ แล้วก็มาทำที่บ้านต่อนะครับเพราะว่าอยู่ที่ระยองมันเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ารถ ทางบริษัทก็จอดไม่ค่อยได้วิ่งนะครับมีฝาท้ายนะครับฝาท้ายอยู่ตรงนั้น ไม่ค่อยได้วิ่งก็เลย ทำให้แผ่นคลัตช์ขึ้นสนิมนะครับ แต่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมวิ่งแล้วครับผม พร้อมวิ่งพร้อมขายแล้วครับ ยกหัวเลยหัวหน้า สภาพยางหน้าด้านขวานะครับสภาพยางสวยครับผม ใช้เป็นยาง 11R นะครับ 11R ขอบ 22.5 เป็นยางเรเดียนครับกระทะแม็กครับผม ล้อหน้าด้านขวานะครับ สภาพล้อหน้าด้านซ้ายก็สภาพยางสวยครับผมก็ใช้เป็นยาง 11R เหมือนกันนะครับขอบ 22.5 เป็นกระทะแม็กยางเรเดียนนะครับผม ดูสภาพยางก่อนเลย สภาพยางหลังก็พอใช้ได้นะครับยางหลังพอใช้ได้ ยางหลังคู่หน้าฝั่งซ้ายนะครับ คู่หลังฝั่งซ้ายสภาพยางไม่ค่อยสวยครับผม ใช้เป็นกระทะเรเดียนนะครับผมยางเรเดียน นั่นฝาไทยอยู่ทึ่งๆฮะเดี๋ยวจังใส่ก็ได้บริยากยามจังใส่ สภาพยางหลังด้านขวานะครับ ยางไม่ค่อยสวยนะครับสภาพยางไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าด้านหลังนี้ก็พอใช้ได้ครับผม สาเหตุที่มีน้ำมันออกมานะครับเพราะว่าเราจ้างรถยกมารถยกถอดเพลาข้างออกนะครับถอดเพลาข้างออกแล้วก็ รถยกก็เลยใช้ผ้ายัด พอใกล้จะถึงร้านผ้าหลุดออกก็เลยทำให้น้ำมันออกมานะครับผมหน่อยเดียวครับผมเดี๋ยวล้างให้สะอาดหน่อยเดียวครับไม่เป็นไรครับตัวนี้ ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ โอ้คัสซีสวยครับคันนี้ ยกเครื่องขึ้นเบื้องก่อนนะหัวหน้า เดี๋ยวเบิ่งภายในก่อนก็ทะเบียนแจ้งม79นะครับผม ปกติก็ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับผม แต่ตอนนี้เราแจ้งม79แล้วเพื่อความสะดวกสบายเวลาเราขายให้ลูกค้านะครับผมให้ลูกค้าไปแจ้งย้ายปลายทางเองได้เลยนะครับ คัสซี่หนาได้แต่ละเมตรวัดมานะ เดี๋ยวอยู่ภายในหัวเก๋งก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นระบบหมุนนะครับ คันนี้น่าจะเป็นรถห้างแท้นะครับเนี่ย โอ้ แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นด้วยเนี่ย โอ้แอร์เย็นสวยๆเลย เบาะฝั่งคนขับขาดนะครับ อันนี้นั่งได้ อ๋อ แอร์มีครับแอร์เย็น รถคันนี้เป็นรถห้างแท้นะครับผมไม่ใช่รถประกอบนะครับ คัสซี่หนาไทย คัสซี่หน้า10เอาไปวัดมึงนะ ตัวนี้เป็นคัสซีหน้า10 นิ้วกันปะ ประมาณนี้ กระบะก็สวยนะครับหัวก็สวย ยกหัวบนเครื่อง ล็อกไปนะ โค้ดคัสซีอยู่ฝั่งขวานะครับ CDA 21นะครับผมโค้ดเลขคัสซี ไปดูเครื่อง
ตัวแดง
ไปเปิดแอร์ทำงานแล้ว ตัวนี้เป็นเครื่องนิสสัน EF เลยเนาะ EF หรือ FE ครับ คุณได้ปะ
ลองแล้ว
โอ้ใครจะขึ้นกล้องได้เลย
โอ้มาดูจ้ามาดู
ตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ เป็นเครื่องนิสสัน6สูบนะครับผม นี่ FE ครับผมเป็นเครื่อง FE เวลาเร่งให้นะ เร่งอยู่ขั้นเร่งเลยก็ได้ แต่ขั้นเร่งปั๊มเดี๋ยวเร่งอยู่นี่ก็ได้ปั๊มใส่ทางไหน นี่ว่าเร่งอยู่ปั๊มก็ได้เนี่ย เห็นปะ ขอป้องนั่นได้ปะ เร่งเงา ตัวรับตัวนั้น เห็นขั้นเร่งวะ
ไม่ผ่านเนี่ย
เอาไปเร่งคุณเลยไปเร่งคุณเลย เร่งขั้นเร่งเลย เร่ง ว่าระบบน้ำปกตินะครับ
นี่ไม่ผ่านนะ
เป็นเครื่องนิสสัน EF นะครับ เร่ง เร่งนะ เร่ง เครื่องแน่นเปี้ยนะครับ เครื่องดีมาก เอาหัวลงเลยสอน ตัวนี้ ไป ไปครับครับไปครับมา ครับผมสำหรับรถ10ล้อเพลาเดียวนะครับนิสสันยูดีคันนี้นะครับผม เปิดขายอยู่ในราคา 550,000 นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับผม เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับแจ้งม.79 เป็นที่เรียบร้อยครับผม สาวนาขับไปบ้าง ไป โอ้ ขั้นนี้สร้างลุงกำลังใส่หน้ากากแล้วครับผมสร้างในตำนานอีกแล้ว เดี๋ยวใส่ได้บ่หัวหน้า ใส่ได้ไปนี่ ใส่ได้แล้วมั้งนี่
ใส่งานคือจังสิบขาดอก
เดี๋ยวกำลังใส่หน้ากากให้ไอหัวเดก้านะครับผม ใส่ละ อีกทีนะครับผมสำหรับ10ล้อนิสสันยูดีเพลาเดียวคันนี้นะครับ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับแจ้งม79เปิดขายอยู่ในราคา 550,000 บาทนะครับ 550,000 บาทนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานเครื่องดีคัสซีสวยนะครับเป็นเครื่องเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับฝาท้ายมีนะครับฝาท้ายมี เดี๋ยวให้ทีมงานเราใส่ฝาท้ายให้นะครับฝาท้ายมีเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ข้างในกระบะนะครับผม แต่พื้นยังเป็นพื้นไม้อยู่นะครับ ถ้าปูเหล็กทับก็จบเลยครับผมว่าเนี่ย ข้างบนยังเป็นแผ่นไม้แต่ว่าข้างล่าง โอ้เป็นพื้นไม้ครับต้องแต่ว่าตรงขางก็เป็นเหล็กหมดนะครับตัวนี้ตัวตรงก็เป็นเหล็กตัวขางก็เป็นเหล็กนะครับ เป็น แค่พื้นไม้นะครับผมถ้าอยากให้ดีปูเหล็กทับเลยครับผมเอาถอยเขาจอดเลย สำหรับลูกค้าท่านใดกำลังหารถ10ล้อไปใช้งานนะครับผม ก็ add ไลน์โทรมาสอบถามผมได้นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้นะครับผม ถอยเลยถอยเลย โอ้ใส่หน้ากากแล้วเป็นตะเบิงจังหน่อยแล้วครับขั้นเดกาขั้นนี่ ใส่หน้ากากแล้ว ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ไปห่างห่างห่าง ไป โอเค โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ